ต่อกันที่ข่าวนี้ครับหลังจากมีกระแสข่าวว่ามีการขายยาอีผสมกาแฟว่อนเน็ตเลยนะครับล่าสุดเลขาธิการปปส.ออกมายืนยันว่าจากการตรวจสอบเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงพร้อมกับไปจับคนที่โพสต์ขายยาอีผสมกาแฟแล้วก็หลอกให้คนโอนเงินก่อนจะเชิดเงินหนีครับ นายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปส.สอบปากคำนายนพพรสุชัยเจริญรัตน์หนึ่งในผู้ต้องหาที่ใช้บัญชี Twitter ประกาศขายยาอีผสมกาแฟผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ โดยเจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่านายนพพรใช้บัญชี Twitter ประกาศขายยาอีในกาแฟซอง 3,000 บาท จึงเข้าไปควบคุมตัวที่คอนโดมิเนียมย่านอ่อนนุช นายนพพรก็ยอมรับนะครับว่าเอารูปภาพยาเสพติดทั้งยาอีและยาเคเนี่ยมาจากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นจากนั้นก็โพสต์ลงไปใน Twitter โดยอ้างว่ามียาเสพติดขายพอมีลูกค้าสนใจติดต่อ add ไลน์เข้าไปหลงเชื่อโอนเงินไปให้เขาก็จะบล็อกไลน์นะครับจากนั้นก็จะเปลี่ยนชื่อไลน์เพื่อหลอกลวงคนอื่นไปเรื่อยๆส่วนอีกคดีโดนจับเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นคนใช้แอปพลิเคชัน TikTok นะครับเผยแพร่อันนี้เป็นคลิปเอาซองกาแฟมาประกอบคลิปแล้วก็อ้างเหมือนกันเลยว่ามียาอีผสมอยู่ข้างในผู้ต้องหายอมรับว่าทำไปเพราะความมึนเมาจากการเสพยาแล้วก็ทำไปเพราะคึกคะนองแต่ไม่ได้ขายยาเสพติดจริงๆ เลขาธิการปปส.ยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ไม่พบว่ามีการลักลอบขายยาอีซองกาแฟจริงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาจากการสืบสวนและจับกุมผู้ต้องหารวมถึงการสอบสวนเหยื่อที่หลงเชื่อกว่า 90 คนที่ส่วนใหญ่ถูกหลอกว่าสามารถซื้อยาอีผสมกาแฟได้จริงแล้วก็โอนเงินไปให้โดยที่ไม่ได้รับยาเนี่ย คือย้ำว่าตอนนี้ไม่พบว่ามียาอีผสมกาแฟอยู่จริงๆนะครับแต่พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยฉวยโอกาสช่องว่างทางกฎหมายคิดว่าคนที่ซื้อคนที่โอนเงินไปให้ยังไงก็ไม่กล้าไปแจ้งความอยู่แล้วว่าโดนหลอกจากการซื้อยาเสพติดซื้อยาอีก็เลยก่อเหตุกันต่อเนื่องมูลค่าความเสียหายมากกว่า 500,000 บาทแล้วไปฟังเสียงเลขาธิการปปส.กัน
ปปส.ยังไม่พบว่ามียาเสพติดตรงนี้นะครับ แล้วก็การดำเนินการก็ต้นตอที่โพสที่อะไรแล้วก็จับกุมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วบัญชีอื่นๆเรามีการตรวจสอบเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ในส่วนอื่นแล้วก็เฝ้าระวังอยู่นะครับ แต่ว่าที่เป็นข่าวนี่เราก็ต้อง พิสูจน์ทราบว่ามันเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ ก็ยังไม่พบว่ามียาเสพติดอย่างไร
เลขาปปส.บอกว่าจะดำเนินคดีในความผิดฐานโฆษณายาเสพติดให้โทษเนื่องจากเจ้าหน้าที่สืบสวนไม่พบของกลางจริงแต่เป็นการหลอกลวงขายยาเสพติดแทนเท่านั้นนะครับ